ปัจจุบันมีการนำกัญชาไปผสมในอาหาร เช่น เยลลี่กัญชา เป็นขนมที่ได้รับความนิยมมากในประเทศที่สามารถใช้กัญชาได้อย่างถูกกฎหมาย มีการผสมสาร ที เอช ซี ซึ่งเป็นสารที่มีผลต่อระบบประสาท ทำให้ผ่อนคลาย เคลิบเคลิ้ม สารสกัดกัญชาแบ่งออกเป็นสองชนิดใหญ่ๆ คือสาร ซี บี ดี และสาร ที เอช ซี โดยทั่วไปการใส่กัญชาในอาหารจะเป็นการใส่สาร ซี บี ดี เพราะเป็นสารที่ไม่ทำให้เกิดอาการเสพติดหรือมึนเมา ส่วนสาร ที เอช ซี นั้นเป็นสารที่ก่อฤทธิ์ต่อจิตประสาท องค์การอนามัยโลกจัดให้สาร ที เอช ซี เป็นสารเสพติดให้โทษ ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าเยลลี่กัญชาที่มีการผสมของสาร ที เอช ซี นั้นเป็นสารเสพติดให้โทษตามกฎหมายโลกและกฎหมายของประเทศไทย เยลลี่กัญชามีความคล้ายคลึงกับขนมหวานทั่วไปอย่างมาก ซึ่งทำให้แยกได้ยากครับ ผู้ปกครองจึงควรเฝ้าระวังบุตรหลานเพื่อบริโภคเข้าไป โดยมีคำแนะนำดังต่อไปนี้ ขอให้ผู้ปกครองเฝ้าระวังอาหารหรือขนมต่างๆ ซึ่งสังเกตได้จากการแจ้งรายละเอียดในผลิตภัณฑ์อาหาร ฉลากบริโภค หากมีขนมหรืออาหารบางประเภทที่ไม่ได้มีฉลากกำกับ ควรหลีกเลี่ยงให้ลูกหลานรับประทาน เลือกรับประทานอาหารที่แกะใหม่จากห่อ และมีฉลากกำกับชัดเจน ไม่หลงเชื่อคำชักชวนโฆษณา คำท้าทายจากเพื่อนๆ หรือคำแนะนำจากบุคคลที่ไม่รู้จัก เมื่อมีเด็กนำขนมชนิดใหม่ๆมาสอบถาม ควรชื่นชม ซักถามถึงที่มาของขนม หากมีที่มาที่ไปไม่ชัดเจน ให้แจ้งองค์การอาหารและยาเพื่อเข้าตรวจสอบ หากเกิดเหตุการณ์เด็กในความดูแลของท่าน มีอาการเซื่องซึมมากกว่าปกติ ปลุกไม่ตื่น ใจสั่น และไม่รู้สึกตัว ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลโดยทันที พร้อมมองหาสิ่งของหรือของกินที่อาจตกอยู่รอบๆตัวเด็ก เพื่อนำไปพบแพทย์ด้วยนะครับ